สวัสดีครับนะวันนี้นะเราจะมาอัปเดตกิ่งมะเดื่อฝรั่งที่เราตอนไว้นะครับ ตัวนี้เป็นกิ่งใหญ่นะเพื่อนนะใช้เวลาในการตอนนานนิดนึงนะครับ ทำไมผมถึงใช้กิ่งใหญ่เพื่อนๆมาดูได้ อันนี้เป็นน้ำที่ผมแช่ไว้เมื่อคืนหลังจากที่ ตัดมาแล้วนะฮะแล้วก็มาแช่น้ำไว้นะฮะเพื่อนนะแช่ไว้หนึ่งวันหนึ่งคืนไปเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่า ทำไมเราถึงต้องมาแช่เนาะ ถ้าเราไม่แช่เนี่ย รากเขาจะแห้งเพราะรากเขาจะแห้งปุ๊บโอกาสที่เขาจะตายก็สูงถึงแม้รากจะเต็มถุงก็ตามนะฮะ หลังจากเพื่อนๆตัดมาแล้วก็แช่ไว้เลยนะฮะดูราก เนี่ยให้น้ำมันเข้าให้มันชุ่มชื่นแบบนี้นะเพื่อนนะแล้วค่อยไปปลูกนะ มันจะมีข้อของมันนะในน้ำที่ผมแช่ผมแช่น้ำยาเลี้ยงรากแล้วก็ไตรโคเดอร์มาไตรโคเดอร์มาช่วยเรื่องเชื้อในดินนะเพื่อนๆนะแล้วก็เรื่องรากเร่งให้เขาออกรากเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นกิ่งใหญ่ดูกิ่งนะ เป็นกิ่งที่น้ำตาลออก เขียวนี่จางแล้วนะอันนี้คือกิ่งใหญ่กิ่งใหญ่ถามว่าออกรากไหมมะเดื่อฝรั่งออก แต่ใช้เวลานั้นเพื่อนดูนะ แต่ถ้าเป็นไซส์เนี้ยเพื่อนๆสามารถไปปลูกแล้วรอกินผลได้เลยดู ดูทรงพุ่ม เนี่ยผมตอนไว้สองสองตุ่มเห็นป่ะ สองตุ่มพอตุ่มอันเนี้ย รากเดินแล้วแตกดีแล้ว แล้วตัวนี้ก็จะแตกต่อ แล้วเราก็ตัดตรงนี้ ยกไปวางต้นใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นต่อให้เราอีก ไม่จบไม่สิ้นเพื่อนๆดูดูนะ ไม่ยากเลยฮะใครที่อยากทำมะเดื่อฝรั่ง ทำขายทำขยายพันธุ์นะไม่ยากเลยนะตัวนี้ผมใช้แค่มะพร้าวสับไม่ใช่มะพร้าวละเอียดนะแล้วก็แช่ แช่น้ำแล้วก็มาทำเป็นตุ่มไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะ อันเนี้ย พร้อมให้ผลเลยนะ เนี่ยคือพร้อมให้ผลเลยไม่ไม่ต้องตัดใบแต่อะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือพร้อมให้ผลเลย นะครับ ดูดูความใหญ่ของของของกิ่งนะฮะดูความใหญ่ของกิ่งเนี่ย ถ้าเราใช้กิ่งใหญ่เนี่ยเราก็พร้อมให้ผลผลิตเลยอย่างอื่นก็เหมือนกันนะแต่ว่าอันอื่นผมไม่ค่อยชัวร์แต่อันเนี้ย ผมค่อนข้างมั่นใจเพราะผมทำมาหลายต้นแล้วนะครับผม แช่แช่น้ำยาเลี้ยงรากแล้วก็ไตรโคเดอร์มาเท่านั้นเอง ถ้าบ้านไหนไม่มีไตรโคเดอร์มาหรือว่าไม่มีเลี้ยงรากก็ใช้แค่น้ำเปล่านะฮะ เราเราใช้เพื่อความมั่นใจของเราเฉยๆเพื่อนๆเราใช้เพื่อความมั่นใจของเราเฉยๆนะ แต่ดูกิ่งดูอะไรเนี่ย ถึงขนาดถุงแตกอะ ดูราก รากเยอะมากนะฮะรากเยอะมากนะครับผม ใช้เชือกฟางนั่นเพื่อนนะ เชือกฟางเรา เวลาลงปลูกเราก็ตัดตัดเชือกตัดถุงแล้วก็ลงปลูกไปได้เลยนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมแช่อีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วผมก็เอาปลูกละ นะครับ วันนี้นะ มีแค่นี้สำหรับการทำมะเดื่อ แต่เดี๋ยวรอเขาออกผลเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะฮะ วันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ